สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรนันท์แก้วสุขนะคะ รหัส 005 วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2325 นะคะ เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์นะคะ ซึ่งเป็นวัดในพระมหาราชวังหลวงค่ะ ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนะคะ ที่ถูกนำกลับมาจากกรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวค่ะ ค่ะ ซึ่งพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ เคยถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาวค่ะ เป็นจำนวน 215 ปีด้วยกันนะคะ ซึ่งไม่แปลกเลยค่ะ ที่คนทั่วไปนะคะ จะคิดว่าพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ เป็นของประเทศลาว แต่แท้ที่จริงแล้วพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ ถูกพบครั้งแรกที่จังหวัดเชียงรายนะคะ โดยพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ เพราะพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ ถูกบรรจุไว้ในพระเจดีย์ใหญ่นะคะ ที่ถูกฟ้าผ่ายอดหักลงมานะคะ และมีพระสงฆ์ไปพบนะคะ แล้วก็นำมาวางไว้กับพระพุทธรูปทั่วไปนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ ปูนตรงพระนาสิกนะคะ ก็ได้แตกหักออกมาหรือตรงจมูกนะคะ และพระสงฆ์ก็ได้สังเกตเห็นนะคะ ก็ได้สังเกตเห็นถึงสีเขียวหรือสีของเนื้อในพระพุทธรูปองค์นั้นนะคะ พระสงฆ์จึงได้ทุบปูนออกทั้งองค์นะคะ แล้วก็จึงได้ทราบว่าพระแก้วมรกตเนี่ยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ถูกแกะสลักจากหยกเขียวทั้งองค์นะคะ เป็นศิลปะแบบล้านนานะคะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากค้นพบพระแก้วมรกตนะคะ จะทำให้ศาสนานะคะ กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ พระแก้วมรกตนะคะ ได้ถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่จังหวัดลำปางนะคะจำนวน 32 ปีด้วยกัน แล้วก็ต่อมานะคะ ก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่เชียงใหม่นะคะ เป็นเวลา 84 ปีค่ะ แล้วก็ได้ถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่กรุงเวียงจันทน์จำนวน 215 ปีค่ะ ซึ่งในสมัยของรัชกาลที่ 1 นะคะ พระองค์ก็ได้ไปชนะศึกที่ประเทศลาวนะคะ หรือที่กรุงเวียงจันทน์นะคะ ก็ได้นำพระแก้วมรกตนะคะ กลับมาประดิษฐานที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยนะคะ เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่ค่ะ เพราะว่ามีแต่ส่วนที่เป็นพุทธวาสไม่มีส่วนที่เป็นสังฆวาสนะคะ ซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญนะคะสามองค์ด้วยกันค่ะ ได้แก่นะคะ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนะคะ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระพุทธรูปที่รัชกาลที่ 3 นะคะ ทรงสร้างอุทิศให้กับรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 2 ค่ะ พระพุทธพันนีนะคะ ที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างไว้ค่ะ ภายในอุโบสถของวัดนะคะ และก็ระเบียงรอบวัดนะคะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องรามเกียรติ์นะคะ สิ่งที่น่าสนใจอื่นๆนะคะ ภายในวัดนะคะ ก็คือพระปราง 8 องค์นะคะ พระศรีรัตนเจดีย์นะคะ ปราสาทนครวัดจำลอง ปราสาทพระเทพบิดรนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามได้รับการปฏิสังขรณ์นะคะ มาโดยตลอดนะคะ สืบต่อมาทุกรัชกาลนะคะ และได้รับการปฏิสังขรณ์ใหญ่นะคะ ทุกๆ 50 ปีค่ะ ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชเนื่องใน โอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ครบ 200 ปีนะคะ ในพ.ศ. 2525 ค่ะ ซึ่งพระอุโบสถนะคะตั้งอยู่ส่วนกลางของวัดนะคะ ซึ่งมีกำแพงแก้วล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีซุ้มประดิษฐาน เสมารวมนะคะ 8 ซุ้มค่ะ แล้วก็ในการสร้างอุโบสถนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 3 ปีค่ะ โดยภายในอุโบสถนะคะ ได้รับการตกแต่ง อย่างวิจิตรสวยงามนะคะ ตั้งแต่เพดานนะคะ จนถึงพื้นกลางห้องนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะคะ ในบุษบกทองคำนะคะ และก็พระพุทธรูปสำคัญอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งโดยภายในวัดนะคะ มีหอพระราชพงศานุสรณ์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ ตั้งอยู่บนกำแพงแก้วนะคะ ทางทิศใต้ของพระอุโบสถนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปประจำรัชกาลในสมัย ในของพระมหากษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ และก็ภายในนะคะ เขียนภาพพงศาวดารของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็ยังมีพระโพธิธาตุพิมานนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระปรางนะคะ ที่ทรงอัญเชิญมาจากทางเหนือนะคะ ตอนที่พระองค์ยังทรงผนวชอยู่นะคะ ภายในพระปรางนะคะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็บรรกันนะคะ ยาวตลอดฝาผนังเนี่ยทั้งสี่ทิศเลยนะคะ มีเนื้อหาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ค่ะพระศรีมหาโพธิ์นะคะ จากพุทธคยาค่ะ กลุ่มฐานไพทีนะคะ เป็นกลุ่มอาคารบริเวณฐานไพทีค่ะ มีอาคารหลักทั้งหมด 3 หลังนะคะ นั่นก็คือปราสาทพระเทพบิดรนะคะ พระมณฑปพระศรีรัตนเจดีย์ค่ะ และวัตถุประดับตกแต่งอื่นๆนะคะ เช่นรูปปั้นสัตว์หิมพานต์ค่ะ บุษบกพระ ราชสัญจกรนะคะ นครวัดจำลองค่ะ แล้วก็พระสุวรรณเจดีย์และพนมหมากค่ะ ซึ่งกลุ่มอาคารประกอบเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มอาคารและสิ่งประดิษฐ์ และสิ่งประดับอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากกลุ่มอาคารทั้งสองกลุ่มนะคะ ประกอบด้วยหอพระนาคค่ะ หอมณเฑียรธรรมนะคะ แล้วก็จิตรกรรมฝา ค่ะ โดยภายในวัดเนี่ยนะคะ ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ในเขตพระราชฐานชั้นนอกของพระบรมมหาราชวังนะคะ เดิมเป็นโรงกษาปณ์นะคะ ใช้ผลิตเงินตราเพื่อใช้ภายในประเทศค่ะ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นอาคารรูปแบบของทางตะวันตกค่ะ ในปีพ.ศ. 2525 นะคะ ในวาระการสมโภชนะคะ กรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีค่ะ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารีนะคะ ทรงเป็นแม่กองบูรณะนะคะ จึงขอพระราชทานอาคารโรงกษาปณ์นะคะ มาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ เช่น ปืนใหญ่นะคะ ที่ตั้งแสดงไว้ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ตุ๊กตาจีนที่ตั้งไว้หน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ก็ยังน่าสนใจอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นแหล่งที่สำคัญแล้วก็ยังเป็นที่เชิดหน้าชูตาของบ้านเมืองนะคะ ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศค่ะประเทศไทยค่ะสำหรับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะคะ พระอารามหลวงชั้นพิเศษนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงมุมตะวันออกเฉียงเหนือของพระบรมมหาราชวังนะคะ อีกทั้งยังเป็นที่ประดิษฐานของพระมหามณีรัตนปฏิมากรนะคะ หรือพระแก้วมรกตรวมถึงใช้เป็นพระราชประกอบพระราชพิธีทางศาสนาที่สำคัญอีกด้วยค่ะ ภายในวัดพระแก้วเนี่ยนะคะ มีอาคารสำคัญแล้วก็อาคารประกอบเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งอาคารเนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มตามตำแหน่งของความสำคัญนะคะ ก็คือกลุ่มของพระอุโบสถ กลุ่มของฐานไพทีนะคะ แล้วก็กลุ่มอาคารแล้วก็สิ่งประดับอื่น ๆ ค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยนะคะ หรือวัดพระแก้วนะคะ เปิดให้เข้าชมทุกวันยกเว้นในวันที่มีพระราชพิธีสำคัญต่างๆนะคะ ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาจน8นาฬิกา30 นาทีจนถึง 16นาฬิกา30 นาทีนะคะ ปิดจำหน่ายตั๋วตั้งแต่เวลา 15นาฬิกา30 นาทีค่ะ โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ไม่เสียค่าบริการเข้าชมค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ต้องซื้อตั๋วชุดละ 500 บาทต่อท่านค่ะ โดยในตั๋วนี้นะคะ สามารถเข้าชมได้ทั้งวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ พระบรมราชินีนาถในพระบรมมหาราชวัง พระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ แล้วก็พระที่นั่งอนันตาสมาคมนะคะ ซึ่งตัวพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ในพระบรมมหาราชวังค่ะ พระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ แล้วก็พระที่นั่งอนันตาสมาคมนะคะ ซึ่งตั๋วชุดนี้เนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้ 7 วันค่ะ โดยเด็กที่ความสูงต่ำกว่า 120 เซนติเมตรนะคะ สามารถเข้าชมฟรีค่ะ โดยการแต่งกายเข้าวัดพระแก้วนะคะ การเข้าชมวัดพระแก้วนะคะ ซึ่งเป็นเขตพระราชฐานค่ะ ทั้งยังเป็นสถานที่สำคัญหนึ่งของชาตินะคะ จึงต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ เพื่อแสดงความเคารพต่อสถานที่นะคะ อีกทั้งควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดได้แก่ห้ามสวมเสื้อแขนกุด เสื้อสายเดียวนะคะ แล้วก็หรือเสื้อที่เป็นเปิดไหล่ทุกชนิดค่ะ ห้ามสวมใส่กางเกงขาสั้น กางเกงสามส่วนนะคะ แล้วก็กางเกงยีนที่แบบเป็นขาดๆนะคะ ส่วนกระโปรงนะคะ ก็ให้ใส่แบบไม่สั้นจนเกินไปนะคะ ทางที่ดีนะคะ ควรเลยหัวเข่าลงมา รวมถึงรองเท้านะคะ ก็ควรเป็นรองเท้าที่สุภาพค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากเครื่องแต่งกายของคุณไม่เหมาะสมนะคะ ทางที่นี่นะคะก็จะมีจัดให้ยืมฟรีนะคะ โดยมีค่ามัดจำชิ้นละ 200 บาท พร้อมบัตรประชาชนนะคะ โดยเมื่อนำชุดมาคืนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะคืนทุกอย่างให้ค่ะ โดยข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใช้แฟลชในการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ภายในอาคารอื่นทั้งหมด โดยเฉพาะพระอุโบสถค่ะ